หลังจากที่หลวงพ่อธรรมจักรได้หายไปอย่างไร้ร่องรอยในตอนที่สองแล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ผ่านไปในเวลาเพียงแค่3 วันเท่านั้น เหตุมหัศจรรย์ก็บังเกิดขึ้นอีกครั้ง คราวนี้อยู่ดีๆหลวงพ่อก็หายลับไปอีกแล้ว หายไปอย่างไร้ร่องรอยเหมือนเช่นเดิม ชาวบ้านก็โกลาหลกันยกใหญ่ บ้างก็ว่าหลวงพ่อน่าจะถูกคนใจบาปหยาบช้ามาลักขโมยเอาไปเป็นแน่แท้ ครั้นทุกคนได้ช่วยกันออกตามหาและสืบเสาะไปจนทั่วก็ไม่ปรากฏข่าวคราวของหลวงพ่อแต่อย่างใดเลย ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครได้รับข่าวคราวเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ รู้แค่เพียงว่า จู่ๆหลวงพ่อก็หายไป แม้ขนาดรูปทรงองค์ท่านนั้นไม่ได้ใหญ่โตโอฬารมากนัก แต่ก็ไม่ใช่องค์เล็กๆน้อยๆที่ใครจะมาหยิบจับหรือขโมยเคลื่อนย้ายออกไปไหนต่อไหนได้ง่ายๆ โธ่ กว่าจะอัญเชิญท่านขึ้นมาจากน้ำได้นะ ก็ว่ายากนักหนาแล้ว นี่อะไรกัน ใครจะอาจหาญมาทำการลบหลู่ดูหมิ่นองค์หลวงพ่อแบบนี้ได้อีก เว้นเสียแต่ว่า ท่านจะไปของท่านเอง แต่ท่านจะไปยังไงล่ะ ไปโดยวิธีไหนกันหรือ นั่นคือความสงสัยและเกิดคำถามเป็นข้อสงสัยต่างๆนานา ทว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นยังคงเป็นปริศนาที่หาคำตอบที่แท้จริงไม่ได้เลย บ้างก็ว่าหรือหลวงพ่อต้องการสำแดงอิทธิฤทธิ์ให้ชาวเมืองชาวชัยนาทได้ประจักษ์ชัดแจ้งอีกครั้งว่าท่านไม่ใช่พระพุทธรูปธรรมดาหรอกนะ ความโศกเศร้าเสียใจย้อนกลับมาครอบคลุมหัวใจชาวเมืองชัยนาทอีกครั้ง ทุกคนไปยืนออกันอยู่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาหน้าวัด ตรงที่พบหลวงพ่อโผล่พ้นน้ำนั่นเอง จากนั้นทุกคนก็ตั้งจิตอธิษฐานที่คล้ายๆกันว่า ขอให้หลวงพ่อได้โปรดเมตตา คืนกลับมาโปรดลูกหลานดังเดิมด้วยเถิด อธิษฐานไปก็พากันร้องห่มร้องไห้คร่ำครวญไปด้วย ราวกับว่าเสียงร่ำไห้คร่ำครวญร้องหาหลวงพ่อนั้นจะดังสะท้อนไปไกลเพียงใดไม่อาจรู้ได้ แต่ก็น่าจะดังสะท้อนไปถึงองค์หลวงพ่อธรรมจักรได้จริงๆ อีก3 วันต่อมา ความมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อหลวงพี่องค์เดิมได้พบหลวงพ่อธรรมจักรมายืนพิงอยู่ข้างผนังของวิหารวัดธรรมมูลวรวิหารอีกครั้ง ตรงบริเวณณที่เดิมตรงที่ท่านได้มาปรากฏในครั้งแรกนั่นเอง แต่จะมีสิ่งที่ต่างไปกว่าในครั้งแรกก็แค่ว่า บริเวณเบื้องพระบาทหรือเท้าทั้งสองข้างของท่านนั้น จะเต็มไปด้วยดินโคลนจอกแหนเกาะติดอยู่จนเคลอะเลอะเทอะเต็มไปหมด คล้ายกับว่าหลวงพ่อไปเดินลุยโคลนลุยดินมาอย่างนั้นเลย เพราะบริเวณวัดธรรมมูลในสมัยก่อนนั้น จะเป็นที่ราบลุ่มชื้นแฉะ และเต็มไปด้วยจอกแหนดินโคลนอยู่ทั่วทุกบริเวณ ช่างเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจมากจริงๆ ชาวบ้านได้รู้ว่าหลวงพ่อกลับคืนมาแล้ว ก็พากันดีใจ ต่างนำดอกไม้ธูปเทียน เครื่องบูชา เครื่องหอม มากราบไหว้สักการะกันยกใหญ่ แล้วทุกคนก็ลงความเห็นที่เหมือนกันว่า หลวงพ่อธรรมจักรท่านเดินได้จริงๆ ท่านคงจะเดินไปสำรวจรอบๆบริเวณวัดมาแน่ๆ หรืออาจจะเป็นด้วยว่าเหล่าทวยเทพเทวดาบนเขาธรรมมูลแห่งนั้น ได้ลงมาอัญเชิญ ขอให้หลวงพ่อขึ้นไปโปรด เหล่านางฟ้า เหล่าเทวดาที่อยู่บนยอดเขาก็เป็นไปได้เช่นกัน แม้จะมีเหตุผลร้อยแปดพันประการ จากความคิดของชาวบ้านที่ต่างกันไป แต่สิ่งที่ทุกคนได้ประจักษ์อย่างแน่แท้ก็คือ หลวงพ่อธรรมจักร คือความมหัศจรรย์อันสุดศักดิ์สิทธิ์ยิ่งใหญ่ของเมืองชัยนาท ที่พวกตนได้มีบุญวาสนา ได้พบเจอปาฏิหาริย์มหัศจรรย์ได้ถึงเพียงนี้ นับเป็นบุญวาสนาที่ยิ่งใหญ่ของชาวเมืองชัยนาทอย่างที่สุดแล้ว การกลับมาครั้งนี้ยิ่งทำให้ชาวเมืองชัยนาทเพิ่มพูนความรู้สึกหวงแหนและเทิดทูนบูชาในมหาบารมีอันสุดศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อธรรมจักรมากขึ้นทวีคูณ ถึงขนาดที่ว่ากลัวเกรงกันยิ่งนักว่าหลวงพ่อจะหายลับไปอีก จนต้องนำโซ่ขนาดใหญ่มาคล้องรัดองค์หลวงพ่อเอาไว้อย่างแข็งแรง และผลัดกันเปลี่ยนเวรยามเฝ้าดูแลรักษาเป็นอันดี วันคืนผ่านไปนับเดือน เย็นวันหนึ่งก็มีชายหนุ่มแปลกหน้าพายเรือมาจากทางภาคเหนือเข้ามาจอดเทียบท่าอยู่หน้าวัดธรรมมูล ชายคนนี้ได้บอกกับชาวบ้านว่า ตนกำลังตามหาพระพุทธรูปคู่วัดที่หายไปอย่างไร้ร่องรอย แต่ตนได้ล่องเรือตามน้ำออกมาเรื่อยๆ มาตามหาท่านนานมากแล้ว แต่หาเท่าไหร่ก็ยังหาไม่เจอ ครั้นชายหนุ่มได้พบหลวงพ่อธรรมจักรที่ประดิษฐานไว้ในพระวิหารก็ตกตะลึงพึงเพลิด ร้องขึ้นด้วยเสียงอันดังว่า โอ้ หลวงพ่อของลูกอยู่ที่นี่เอง และได้บอกชาวบ้านว่า นี่คือองค์พระพุทธรูปที่ตนกำลังตามหาอยู่ ไม่นึกฝันเลย ตนรอนแรมมาหลายวัน ในที่สุดก็ได้พบท่านสมดังใจ และได้บอกชาวเมืองชัยนาทว่า จะขอรับองค์หลวงพ่อของตนคืนกลับไปประดิษฐานไว้ยังที่เดิม เศร้าอีกแล้วสิคะ หลวงพ่อจะไปอีกแล้ว ทำยังไงดีล่ะ ชาวเมืองชัยนาทเมื่อได้ยินดังนั้น ก็พากันใจหาย โศกเศร้าเสียใจอีกครั้ง ชายหนุ่มก็บอกว่า วันนี้มืดค่ำมากแล้ว ตนจะขอพักอาศัยนอนอยู่ที่วัดสักหนึ่งคืนก่อน พอรุ่งเช้าค่อยกราบอาราธนาหลวงพ่อกลับคืนสู่เมืองเหนือตามที่ตั้งใจไว้ แต่แล้วในคืนนั้น ชายหนุ่มก็เกิดฝันประหลาด ฝันว่า หลวงพ่อธรรมจักรได้เดินเหมือนคน เดินตึบ ตึบ ตึบ เข้ามาหาตน แล้วบอกกับตนด้วยเสียงอันดังกึกก้องเป็นกังวานมากว่า เราไม่กลับไปแล้วนะ จะขออยู่ที่นี่แหละ ชายหนุ่มสะดุ้งตื่นด้วยความตกใจ ก้มลงกราบองค์หลวงพ่อธรรมจักรด้วยความเคารพนบนอบ พอเช้าขึ้นมา ชายหนุ่มก็นำความฝันอันสุดอัศจรรย์นั้นไปเล่าให้ชาวบ้านชาวเมืองได้ฟัง ทุกคนต่างชัยโยโห่ร้องด้วยความดีใจ เมื่อได้รู้แล้วว่า หลวงพ่อธรรมจักรท่านจะไม่ไปไหนอีกแล้ว ท่านจะอยู่ที่นี่ อยู่เป็นที่พึ่งที่เคารพบูชากราบไหว้ของชาวเมืองชัยนาทอย่างถาวรแน่แล้ว ชายหนุ่มได้กราบลาหลวงพ่อธรรมจักรกลับคืนสู่ภาคเหนือ และได้ขอถอดเอารูปธรรมจักรที่อยู่ตรงพระหัตถ์หรือมือด้านขวาของท่านนั้นเอากลับไปด้วย เพื่อจะเก็บไว้เป็นเครื่องระลึกเคารพบูชากราบไหว้แทนองค์หลวงพ่อที่อยู่ที่นี่นั่นเอง เมื่อชาวเมืองชัยนาทได้รับเมตตาในมหาบารมีอันสุดศักดิ์สิทธิ์ยิ่งใหญ่ของหลวงพ่อธรรมจักรสมใจทุกประการแล้ว รู้ว่าหลวงพ่อจะไม่หายไปไหนอีกแล้ว จึงได้พร้อมใจกันสร้างรูปธรรมจักรเอาไว้เคียงข้างองค์หลวงพ่อแทนของเดิม และได้ถอดโซ่คล้องออกจากหลวงพ่อนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา หลวงพ่อธรรมจักรองค์เดิมนั้น เชื่อกันว่าเป็นเนื้อทองสำริด บ้างก็ว่าเป็นเนื้อไม้ตะเคียนทอง โดยมีพุทธลักษณะเป็นพระพุทธรูปปางห้ามญาติ มีพระหัตถ์หรือมือขวายกขึ้นเสมอพระอุระหรือหน้าอก เป็นพุทธลักษณะระหว่างศิลปะประยุกต์ที่ผสมผสานระหว่างของเชียงแสนตอนปลายผนวกเข้ากับสุโขทัยตอนต้นผสมกับสมัยอยุธยา องค์ที่เห็นในปัจจุบันจะสร้างครอบองค์จริงเอาไว้ โดยมีความสูง 4.5 เมตร กลางพระหัตถ์จะมีรูปพระธรรมจักรขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 2 นิ้วอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ประดิษฐานอยู่ภายในพระวิหารวัดธรรมมูลวรวิหาร โดยหันหน้าไปทางทิศเหนือ ตรงรูปพระธรรมจักรนี้แหละสำคัญมาก เพราะไม่ว่าใครมีปัญหาอะไร และอยากจะบนบานศาลกล่าว หรืออยากให้หลวงพ่อบันดาลอะไรให้สำเร็จสมหวัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิต เรื่องงาน เรื่องทำมาหากิน หรือแม้แต่ในเรื่องโชคลาภ ก็ต้องมากราบไหว้อธิษฐาน และขอใช้มือของตนประทับไว้ตรงรูปธรรมจักรที่กลางฝ่ามือขององค์หลวงพ่อธรรมจักรตรงนี้แหละ ราวกับว่าต้องการจะสื่อใจไปให้ถึงพลังอิทธิฤทธิ์อันสุดศักดิ์สิทธิ์ที่หลวงพ่อจะรับรู้ได้ถึงความปรารถนาที่สื่อจากใจไปสู่ฝ่ามือของท่าน และท่านจะดลบันดาลให้สิ่งที่ต้องการนั้นได้บรรลุสำเร็จสมหวังดังใจในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการ หลังจากที่หลวงพ่อธรรมจักรได้ประดิษฐานอยู่ณวัดธรรมมูลวรวิหารอย่างถาวร ชาวบ้านชาวเมืองก็ได้รวมพลังพร้อมใจกันจัดงานสมโภชอย่างเอิกเกริกยิ่งใหญ่เพื่อเป็นการสักการะบูชาองค์หลวงพ่อธรรมจักรเป็นประจำในทุกๆปี โดยงานนี้จะจัดขึ้นระหว่างวันขึ้น4ค่ำถึงวันขึ้น8ค่ำเดือน6และในวันแรม4ค่ำถึงวันแรม8ค่ำเดือน11มาจนถึงทุกวันนี้ส่วนผืนน้ำหน้าวัดธรรมมูลวรวิหารตรงบริเวณที่พบหลวงพ่อธรรมจักรนั้นก็ถือเป็นผืนน้ำอันสุดวิเศษศักดิ์สิทธิ์ที่สุดยอดมาก ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ความเชื่อเท่านั้น แต่ความอัศจรรย์ได้บังเกิดตามมาอย่างต่อเนื่อง นั่นก็คือเวลาชาวบ้านทั้งหลายพายเรือผ่านไปมาตรงบริเวณหน้าวัดธรรมมูล ก็จะหยุดเรือแล้วยกมือกวักน้ำขึ้นมาประพรมหน้าพรมตาพรมหัว แล้วพนมมืออธิษฐาน ขอมหาบารมีอันสุดศักดิ์สิทธิ์ยิ่งใหญ่ของหลวงพ่อธรรมจักรได้ช่วยนำพาชีวิตของตนให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข ช่วยคุ้มครองป้องกันภัยอันตรายต่างๆ ซึ่งก็ได้ผลและเป็นจริงตามนั้น ถึงขนาดที่ว่ามีเหล่าพ่อค้าวานิชชาวจีนที่อาศัยอยู่ในเมืองชัยนาท เมื่อผ่านมาก็จะยกมือวันทาอธิษฐานโดยการตักเอาน้ำหน้าวัดบริเวณนี้เอาไปประพรมสินค้าของตนเพื่อจะได้ขายคล่องขายหมด ซึ่งก็ปรากฏว่าสินค้าทั้งหลายเหล่านั้นขายดีจนมีกำไรจนทำให้พวกตนเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเจริญขึ้นเรื่อยๆสมดังที่ตั้งใจอธิษฐานในทุกครั้งบังเกิดเป็นความศรัทธาเชื่อมั่นอย่างรุนแรงทำให้เหล่าพ่อค้าแม่ค้าได้พากันพร้อมใจจัดสร้างพระพุทธรูปนามหลวงพ่อพระพุทธสุโขทัยไกรจักรเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา แด่องค์หลวงพ่อธรรมจักร ซึ่งประดิษฐานอยู่ตรงเชิงบันไดขึ้นเขาหน้าพระอุโบสถวัดธรรมมูลวรวิหาร เพื่อจะประดิษฐานเป็นเครื่องยืนยันให้รับรู้ถึงพลังแห่งศรัทธาของพวกตนที่มีต่อบารมีคุณอันสุดศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อไว้อีกหนึ่งองค์ด้วย แม้แต่ชาวบ้านชาวเมืองชัยนาทเองนั้น เวลาข้าวยากหมากแพง ขัดสนลำบากยากจนเข็นใจในการทำกิน หรือลูกเต้าร้องไห้ไม่สบาย ก็จะมาตักน้ำหน้าวัดไปอธิษฐานเพื่อขอบารมีของหลวงพ่อธรรมจักร ไปดื่มกิน ไปพรมบ้าน ไปพรมร้าน ไปอาบ ไปขจัดปัดเป่าสิ่งเลวร้าย ที่เป็นอุปสรรคในชีวิตให้หมดไป คนที่ยากจนอยู่นั้นก็เริ่มหากินคล่องขึ้น ที่ลำบากลำบนแต่เดิมมา ก็มีช่องทางในการทำกิน ชีวิตทุกคนดีขึ้นเรื่อยๆ ด้วยความศรัทธาที่เชื่อมั่นในบารมีของหลวงพ่อธรรมจักรทั้งนั้น เด็กที่เจ็บป่วย ร้องไห้ไม่สบายกระจองงอแง คันได้อาบได้ดื่มกินน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ก็หายเจ็บหายไข้ และกลายเป็นเด็กที่มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงได้อย่างอัศจรรย์ อภินิหารมากมายที่เกิดขึ้นนี้ จึงถือเอาแอ่งน้ำบริเวณหน้าวัดธรรมมูลวรวิหาร ตรงที่หลวงพ่อโผล่พ้นน้ำขึ้นมานั้น เป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองชัยนาทที่จะนำไปใช้ประกอบในพระราชพิธีอันสำคัญศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ของพระราชสำนัก และรวมไปถึงพิธีขลังที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนาอยู่เป็นประจำ นอกจากปาฏิหาริย์มหัศจรรย์จากสายน้ำที่บังเกิดขึ้นแล้ว แม้แต่สาธุชนใกล้ไกลที่มีความเคารพนับถือหลวงพ่อธรรมจักรก็ยังได้พบเจออภินิหารศักดิ์สิทธิ์ด้วยอิทธิฤทธิ์อันสุดอัศจรรย์ที่บังเกิดขึ้นกับชีวิตอยู่บ่อยๆ ทั้งเรื่องราวจากในอดีตและเรื่องที่เกิดขึ้นในปัจจุบันก็มีอยู่มาก ตอนต่อไปจะนำมาเล่าให้ฟังอย่างสนุกตื่นเต้น โดยเฉพาะในเรื่องของโชคลาภ รับรองว่าต้องถูกใจทุกท่านอย่างแน่นอน ส่วนเรื่องราวจะสนุกสนานแค่ไหน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรอฟังตอนต่อไปให้ด้วยนะคะ